สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วจะชวนเรามาทำอาหารจีนค่ะ เป็นอาหารจีนสไตล์เสฉวนนะคะ ชื่อของเขาก็คือไก่กังเปาค่ะ ที่มาของชื่อนี้ไปเสิร์ชอ่านได้นะคะ จากวิกิพีเดียค่ะ อาหารจีนประเภทผัดแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้ไก่ที่เป็นส่วนอกค่ะ วันนี้ป้าอิ๋วเลือกใช้สันในไก่ค่ะ ก็คือส่วนของอกไก่ที่อยู่ส่วนในนั่นเองค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ซับให้แห้งนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ เราจะไม่หั่นบางๆนะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมขั้นตอนการหมักไก่ค่ะ ไก่ที่หั่นเป็นชิ้นพอคำของเรานะคะ ใส่ลงไปในถุงค่ะ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆหน้านี้ของป้าอิ๋วนะคะ จะเห็นว่าเวลาป้าอิ๋วจะคลุกแป้งสำหรับทอดไก่ ป้าอิ๋วมักจะปรุงในถุงเสมอค่ะ เติมเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสนิดหน่อยค่ะ อันนี้เป็นการหมักไก่ขั้นต้นก่อนที่จะทอดนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใช้มือบีบๆนวดๆให้เครื่องปรุงซึมเข้าไปที่เนื้อไก่ค่ะ เกือบลืมนะคะว่าต้องใส่พริกไทยดำด้วย เพิ่งมาใส่ทีหลังค่ะ ตอนนี้ก็จะต้องบีบๆนวดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ การหมักไก่ในถุงแบบนี้นะคะ ทำให้เรามือไม่เลอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องล้างภาชนะมากมาย ทำเสร็จก็ทิ้งถุงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เพิ่มแป้งสาลีลงไปค่ะ เพื่อที่จะเคลือบชิ้นไก่ก่อนที่จะนำไปทอดนะคะ เราจะคลุกๆเขย่าถุงให้ตัวของแป้งเนี่ยเคลือบไปทั่วชิ้นไก่ค่ะ แต่การทำอาหารหมักในถุงแบบนี้นะคะ ข้อเสียอย่างเดียวก็คือเราจะสร้างขยะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือถุงพลาสติกอีกหนึ่งถุงเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะคะ ก็คือเราประหยัดน้ำสำหรับล้างภาชนะค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะเก็บเข้าไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ เรามาดูเครื่องปรุงอื่นๆนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีต้นหอมค่ะ ส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะ มีกระเทียมจีนค่ะ แล้วก็มีขิงค่ะ มีซวงเจียค่ะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ ใครจะใช้แบบใหญ่หรือเป็นพริกชี้ฟ้าแห้งก็ได้ค่ะ แล้วก็มีถั่วลิสงอบค่ะ เน้นว่าถั่วลิสงจะต้องอบก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราซื้อที่แบบที่เขาอบแล้วมาได้เลยค่ะ และเหมือนเดิมนะคะ อาหารบ้านป้าอิ๋วจะต้องมีการเตรียมซอสก่อนค่ะ เริ่มจากน้ำตาลแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ มีซีอิ๊วดำหวานค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับตัวซอส แล้วก็ซีอิ๊วดำธรรมดาค่ะ มีน้ำมันงาค่ะ มีผงปรุงรสไก่ค่ะ ปกติป้าอิ๋วจะไม่ทานผงชูรสนะคะ เพราะฉะนั้นผงปรุงรสไก่เนี่ยก็จะเลือกแบบที่ไม่มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ แล้วก็เป็นแบบ BO ด้วยค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ สัดส่วนนี้นะคะสำหรับเนื้อไก่ 300-400 กรัมค่ะ ใครใช้ไก่มากกว่านี้ก็เพิ่มส่วนผสมขึ้นไปอีกนะคะ เตรียมซอสเสร็จแล้วเรามาเริ่มลงมือปรุงกันเลยค่ะ กระทะนะคะตั้งไฟร้อนใส่น้ำมันลงไป วันนี้น้ำมันที่ใช้ค่อนข้างจะเยอะกว่าปกตินะคะ คือปกติป้าอิ๋วจะใช้ไม่เกิน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่วันนี้ใช้ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ เป็นปกติของอาหารจีนนะคะ ที่ต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะ ขั้นแรกเราจะทอดพริกก่อนค่ะ ทอดจนเขารู้สึกว่ากรอบๆเกือบๆไหม้นะคะ จนรู้สึกว่าเราใกล้ๆจะจามอันนั้นเลยค่ะ ใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วเราจะตักพริกออกไปก่อนนะคะ ไม่งั้นถ้าเราผัดเครื่องปรุงอื่นๆลงไปด้วยกันเนี่ยค่ะ พริกเขาจะไหม้ค่ะ เราจะเริ่มจากผัดซวงเจียให้หอมก่อนนะคะ ใครอยากรู้ว่าซวงเจียคืออะไรก็เสิร์ชหาอ่านดูได้นะคะ แล้วตามด้วยขิงแล้วก็กระเทียมค่ะ ผัดให้ทุกอย่างหอมนะคะ ขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องผัดให้เครื่องปรุงเนี่ยมีรสชาติออกมากับน้ำมันค่ะ ไม่งั้นผัดของเราก็จะไม่มีรสชาติที่เนื้อไก่เลยค่ะ เนื้อไก่ที่เราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เอาออกมาใส่กระทะค่ะ แล้วก็ผัดๆเกลี่ยๆให้สุกเสมอกันทุกด้านค่ะ นี่ขนาดว่าใช้น้ำมันเยอะแล้วนะคะ ก็ยังค่อนข้างติดกระทะค่ะ ใครชอบมันกว่านี้ก็ใส่น้ำมันเพิ่มได้อีกสัก1ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนของป้าอิ๋วไม่เติมแล้วนะคะ คราวนี้เราใส่ซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่เราใส่เครื่องปรุงกับน้ำลงไปในกระทะแบบนี้นะคะ ไอ้น้ำร้อนที่ขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ไก่เราสุกค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราใส่น้ำน้อยเกินไปแล้วกระทะค่อนข้างแห้งนะคะ เราอาจจะเพิ่มน้ำซุปหรือว่าน้ำร้อนได้ค่ะ เราจะผัดให้ทุกอย่างแห้งนะคะ ในกระทะก่อนที่เราจะใส่ถั่วลิสงกับพริกทอดค่ะ เพราะว่าถ้ากระทะไม่แห้งเนี่ย พริกที่เราใส่ไปมันก็จะอืดๆค่ะ แล้วตามด้วยต้นหอมค่ะ ใครไม่มั่นใจรสชาติก็อาจจะชิมก่อนได้นะคะ เมนูนี้ป้าอิ๋วทำหลายครั้งแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสัดส่วนของเครื่องปรุงที่ให้ไว้เป็นรสชาติที่ถูกใจของบ้านป้าอิ๋วแล้วค่ะ ส่วนใครที่ชิมแล้วอาจจะต้องเพิ่มอะไรก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ หลังจากเราใส่ต้นหอมแล้วเราจะผัดอีกไม่นานค่ะ แล้วก็ยกขึ้นจากเตาค่ะ เราจะแค่ผัดเพื่อที่จะให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันได้ ซึมซับรสชาติของเครื่องปรุงต่างๆเข้าไว้ด้วยกันแค่นั้นเองค่ะ เราไม่ต้องการให้เขาสุกมากไปกว่านี้แล้ว เพราะว่าถั่วลิสงกับพริกทอดและก็ต้นหอมก็ไม่ต้องการปรุงให้สุกแล้วค่ะ มาเสิร์ฟกันเลยค่ะ จัดลงจานวันนี้ก็เทใส่จานธรรมดาเลยค่ะ ไม่ได้มีตกแต่งอะไรมากนะคะ เพราะว่าเมนูอาหารผัดแบบนี้เราจะไม่มีการตกแต่งหรือผักเคียงอะไรสักเท่าไหร่ค่ะ เทลงจานแบบนี้ธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ยกไปเสิร์ฟได้เลย อาหารจีนที่เป็นกับข้าวแบบนี้เราก็มักจะทานกับข้าวสวยนะคะ หรือจะทานกับข้าวต้มก็ดีค่ะ รสชาติของเขาก็จะคล้ายกับไก่ผัดเม็ดมะม่วงมากๆค่ะ แต่มีกลิ่นรสที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นรสของขิงแล้วก็ซวงเจีย แล้วก็มีความเผ็ดนิดๆปะแล่มปะแล่มจากพริกทอดที่เราใส่ลงไปนั่นเองค่ะ เมนูนี้ทำบ่อยค่ะ เพราะลุงที่บ้านชอบ ยังไงเราลองทำทานกันดูนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ